สวัสดีค่ะ บิวเบญญาภามิสแกรนด์เจเนส2024 นะคะ ที่หนูเลือกซิลิโคนซิลิเมดนะคะ เป็นเพราะว่าเขาได้รับอย.ทั้งไทยและอเมริกาค่ะ และที่จากเคยสัมผัสมานะคะ เขาจะมีฐานพุ่งนุ่มนิ่มให้ความเป็นธรรมชาติสูงค่ะ ที่เลือกมาเอเลนาคลินิกนะคะ เพราะว่าคุณหมอโอเลยค่ะ ประสบการณ์คุณหมอมีมากกว่า 20 ปีค่ะ สวยมั่นใจปลอดภัยที่คุณหมอโอค่ะ เดี๋ยวบิวจะไป consult กับคุณหมอแล้วนะคะ จะได้รู้แล้วว่าตัวเองได้ใส่ไซส์ไหน ขนาดไหนทรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้หนูจะมาปรึกษาเรื่องเสริมหน้าอกหน่อยค่ะ สร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้น คือวันที่ไปประกวดอะค่ะ วันชุดว่ายน้ำใช่ไหม มันไม่สามารถแบบใส่ดันทรงหรือดันอะไรให้มันได้ขนาดนั้น มันต้องเพิ่มขนาดขึ้นมาจริงๆอะค่ะ
ครับปัญหาของน้องที่เราดูกันเนาะคือเนื้อเราน้อยถูกไหมแล้วก็ดันทรงไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาวัดกันว่าเราจะได้ไซส์ขนาดไหนจะใช้เป็นผิวเรียบผิวทรายใช้ไซส์ขนาดไหนดี
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นผิวทรายอะค่ะ คุณหมอเคยเห็นมาที่เขารีวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะเสี่ยงกับมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวผิวทรายเนี่ยมีรายงานการเพิ่มการเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิดเพิ่มขึ้นที่มาพร้อมกับการใช้ถุงนมแต่เป็นผิวทรายชนิดทรายหยาบแต่สิ่งที่หมอกำลังจะใช้วันนี้เป็นยี่ห้อซิลิเมดซิลิเมดเขามีมานานตั้ง40กว่าปีละนะครับจะเป็นผิวทรายชนิดละเอียดปัจจุบันนี้ยังไม่มีรายงานเลยการที่ทำให้เกิดมะเร็งความปลอดภัยก็ยังดีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะบิววัดไซส์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นมาจะได้มีนมใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ